สวัสดีค่ะมื้อนี้สิเฮ็ดขนมห่อหมกกาบข้าวโพดหรือว่ากาบหมากสาลี่เนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็ปาดมะพร้าวปาดมะข้าวโพดแล้วก็ขูดมะพร้าวนะคะ พี่น้องเอาใส่กันแล้วก็จะมีนะคะอ่าที่ว่าแปลกเข้ามาก็คือเฮ็ดแบบสูตรโบราณนะคะ พี่น้องจ๋าก็คือสูตรโบราณนี่นะคะเฮาสิใส่มะพร้าวทึ่นทึกเนาะค่ะเนาะแล้วก็ใส่อ่าข้าวโพดตำเข้ากันนะคะ ใส่กับมะพร้าวทึ่นทึกแล้วก็จะมีอ่าพิเศษขึ้นมาก็คือข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องข้าวเหนียวคือเฮาตำให้มันละเอียดแล้วก็เอามาตำร่วมกันใส่กับข้าวโพดอีกครั้งหนึ่งนี่เห็นไหมคะเฮาก็ตักข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะมาตำใส่กันนะคะ พี่น้องจ้านี่ก็คือเพิ่นเอิ้นเป็นสูตรโบราณจ้ะพี่น้อง คือทุกมื้อนี้ส่วนมากเพิ่นก็บ่ค่อยใส่ข้าวกันนะคะ จะใส่แป้งข้าวเหนียวนะคะ พี่น้องจ้าแต่ว่าเจฟ้าเฮ็ดเป็นสูตรโบราณนะคะ พี่น้องก็ใส่น้ำตาลทรายเข้าไป ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปนะคะเข้ากันเข้าไปนะคะเนาะพี่น้องเนาะขนมนี่นะคะ อยากจะหวานแน่น้อยนึงนะคะทำกับหวานมะข้าวโพดแน่เนาะคะเนาะหวานน้ำตาลน้ำแน่จ้า ค่ะพี่น้องคะนี่แหละค่ะกระซอยกันตำเนาะจ้ะเนาะเพื่อสิได้ค่ะบ่แม่นของงานได้ง่ายได้ค่ะพี่น้องจ้าเพื่อสิแหลกค่ะ เปลี่ยนกันตำเอื้อยกับน้องก็ได้พี่น้องจ้านี่ตำออกมาแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ แต่ผู้เฒ่ากะตีเนี่ยเด้นะคะว่าตำบ่ละเอียดเพิ่นว่าจังซั่นนะคะเพิ่นต้องให้เอาละเอียดก็นี่แต่ว่าวัยรุ่นนะคะเนาะวัยรุ่นคือเจฟ้านี่ก็บ่ต้องเอาละเอียดหลายนะคะยำให้มันปุดปัดปุดปัดเทิงมะพร้าวทึ่นทึกเทิงมะข้าวโพดเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็ออกมากะประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องนะคะ ที่คนออกมาเป็นเหนียวๆแบบนี้คือเฮาใส่ทั้งน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บนะคะ พี่น้องจ้าก็เลยออกมาแบบนี้นะคะเนาะแล้วก็จะมีคนขึ้นมาก็จะมีมะพร้าวนะคะ พี่น้องมะพร้าวทึ่นทึกมะพร้าวอ่อนๆนั่นแหละจ้ะพี่น้องจ้าเอามาตำใส่เอามาขูดใส่ไปพร้อมนะคะเนาะแซ่บเด้อจ้าลองเฮ็ดลองเบิ่งนะคะ พี่น้องจ้ารับรองว่าเพื่อนๆพี่ๆคงจะติดใจนะคะ นี่ก็คือเอาให้เบิ่งนะคะว่าเฮาใส่น้ำตาลนะคะใส่น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บไปเป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆอีกกับมาห่อนะจ๊ะเนาะเจฟ้ากันเริ่มห่อแล้วค่ะพี่น้องฟ้าวห่อซอยกันค่ะสิได้เอาไปหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็ใส่กาบมักสลีนี่แหละค่ะห่อก็ได้แหละค่ะพี่น้องจ๋าที่เพิ่นบอกว่ากาบหมักสาลี่หนึ่งสุกเด้อจ้าขนมกาบหมักสาลี่จ้า ภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะภาษากลางก็สิเอิ้นขนมข้าวโพดจ้ะพี่น้องจ๋า